วันนี้จะมาแนะนำวิธีตรวจเช็คเบื้องต้น Casper Inverter นะครับ จะเช็คว่าฝั่งไหนเสียระหว่างแผง control ฝั่ง fan coil กับ Condensing นะครับ ก่อนอื่นให้เราเอามิเตอร์นะครับ มาจับที่ฝั่ง fan coil นะครับ neutral กับสาย control นะครับ แล้วก็ปรับโวลต์ไปที่ ดี ซี โวลต์ นะครับ อันนี้ สายฝั่งคอยล์ร้อนนะครับ ยังไม่ต้องเปิดเครื่องนะครับ แค่เราเปิดเบรกเกอร์ ไฟสื่อสารจะสั่งจากแผงคอยล์เย็นนะครับ จะวัดค่าได้ประมาณ ห้า ช่วงระหว่าง ห้าถึงยี่สิบ โวลต์ ดี ซี นะครับ อันนี้ถือว่าปกติ ไฟสื่อสารจากแผงคอยล์เย็นไปคอยล์ร้อนปกติอ่ะ เรามาจำลองกันว่าสาย control ขาดระหว่างทางนะครับ ถอดสาย control ออก นะครับ จะวัดได้ ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ แสดงว่าแผง control ฝั่งคอยล์เย็นไม่มีปัญหานะครับ ตรวจซ่อมก็คือไล่จากสาย control จนถึงบอร์ด ว่ามีรอยช็อต มีสายขาดหรือเปล่า อันนี้เช็คง่ายๆ เบื้องต้นแค่นี้เองนะครับ